สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันขอฝากแฟนมวยไว้ด้วยครับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาดีที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับและช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ้นเดือนให้กับสมาชิกทุกคนทุก user นะครับสนใจอยากเป็นสมาชิก add ไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดเจอกันกับเพชรป่าศักดิ์โสสละชีพมวยคู่นี้ต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดเป็นมวยจากกรุงเทพมหานครปีนี้ยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงระยะประชิดมีศอกสวนแรงหมัดต่อยคมเข้าก่อนได้เปรียบ <coughs> ที่สำคัญ <coughs> หน้าเสือสภาพแวดล้อมดีนะครับฟอร์มกำลังสด ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนกุมารเวททอตอกุดน้ำใสห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ตะวันนาบางกะปิแล้วก็มาชนะคะแนนกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ครับสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ตะวันนาบางกะปิครับล่าสุดเลยชนะคะแนนเพชรน้ำชัยเกียรติพันธมิตรที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คู่ชกเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพหรือเพชรป่าศักดิ์สอโสพิษเป็นมวยจากลพบุรีครับสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องวงนอกได้วงในดีนะครับดักเตะดักต่อยสาดแข้งขวางหน้าดันแทงดีล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกคม ฟอร์มหลังครับสดเช่นกันชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกอีกครั้งหนึ่งยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเลยชนะนกยกสี่กุมารเวททอตอกุดน้ำใสยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ มุมมองทัศนะครับคู่นี้มวยเป็นมวยสไตล์นะครับทรงการต่อยสไตล์การต่อยคล้ายกันชอบที่พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์ทำนิดทำหน่อยราคาไหลครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพไปได้คู่ที่สองเพชรตาปีพียูผ้าใบ เจอกันกับสิริโชคสพงษ์อมรในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เพชรตาปีมวยจากสุราษฎร์ธานีสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสโชคมีชัย เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเพศมวยเข่าอาวุธมีทุกลูกนะครับวงนอกเตะต่อยแรงวงในเดินล็อกคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอดหน้าเสือสภาพแวดล้อมดี และที่สำคัญเคยชนะมาครับฟอร์มหลังชนะนกยกสี่เสาซับสมบูรณ์ฟาร์มยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยครับเก้าตุลาคมหกห้าที่เวทีมวยราชดำเนินล่าล่าสุดครับแพ้คะแนนสิริโชคครับสพงษ์อมรสี่มีนาคมสองพั ห้าร้อยหกสิบหก ที่สุราษฎร์ธานีครับคู่ชกสิริโชคสพงษ์อมรมวยขอนแก่น ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสพงษ์อมรประเภทมวยซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่อง เดินได้ถอยเป็นบู๊บุญครบเครื่องครับมีทุกลูกนอกเตะต่อยแรงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงต่อยหมัดฟันศอกคม ฟอร์มหลังชนะนกยกหนึ่งเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนสิทธิชัยสเดชพันธ์ครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สุราษฎร์ธานี ชนะคะแนนเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ครับ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุราษฎร์ธานีเมื่อกี้ผมให้ข้อมูลผิดนะครับเพชรตาปีเคยแพ้มา มุมมองทัศนะผมนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่มวยเคยชนะมาอย่างสิริโชคสพงษ์อมรนะครับผมดูว่าจังหวะ จังหวะจะโคนดีกว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีกว่าที่สำคัญเคยชนะมานะครับจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะ เพชรตาปีพียูผ้าใบไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกันกับทางด้านของเพชรกล้าสิทธิ์สมิงหนุ่มในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ภูผาภูผาเป็นมวยชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมลูกชายแท้ๆของตะเกียบทองสิทธิโอเป็นมวยซ้ายนะครับเก๋าเกมกระดูกดีฝีมือจัดจ้านอาวุธจุกจิกมีทุกลูก ดักสาดแข้งดักสาดดักสาดแข้งซ้ายนะครับต่อยหมัดรุนแรงหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีวงในมีขวางหน้าดันแทงเหลี่ยมหักเททิ้งเก่งฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ นักมวยชาวบราซิลที่อ้อมน้อยครับ เจ็ด มกราคม หกหก แล้วก็ชนะน็อกยกสามก้องพิชิตแดนเซนจูรี่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อย ล่าสุดเลยครับชนะคะแนนดิโอนาต้ามาล็อกฟอกยิมนะครับนักมวยชาวบราซิล สิบสอง มีนาคม หกหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับคู่ชกเพชรก้าสิทธิ์สมิงดุมหรือว่าชื่อเดิมหยกเงินเดชเพชรสีทองมวยบุรีรัมย์อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ กรุ๊ปครับ ถนัดขวาเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินเตะต่อยนำนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดัน ขยันออกอาวุธนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนโกโก้มอรัตนบัณฑิต แปด สิงหาคม หกห้า ที่กองทัพอากาศครับคะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศและล่าสุดครับชนะนกยกสองเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิม ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองทัพอากาศคู่นี้ครับมุมมองทัศนะผมชอบไปที่เพชรกล้าสิทธิ์สมิงหนุ่มนะครับถึงแม้ว่าหน้าเสือจะไปลองแต่นะครับจังหวะจะโคนดูดีกว่าจะเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้ครับปิดท้ายกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เวทีมวยไทยเจ็ดสีครับระหว่างก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งเจอกันกับทางด้านของจอมบักโจโคราชหรือว่าจอมพลันชัยในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ก้องศึกเสี่ยวุฒิชิปปิ้งครับมวยจากนครศรีธรรมราช ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือเจ้าของแชมป์ครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเดิมๆหลักๆเลยก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ไม่ใช่ประเภทมวยเข่าทื่อๆมีหลักมีเหลี่ยมครับนอกเตะต่อยแรงในล็อกรัดเด้งตีแทงยัดไส้แรงต่อยหมัดฟันศอกคมฟอร์มกำลังสดครับห้าไฟหลังยังไม่แพ้ใครก็สามไฟล่าสุดครับมีชนะคะแนนแบทแมนออัจฉริยะหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนแบทแมนออัจฉริยะสิบเจ็ดธันวาคมหกห้าที่สุราษฎร์ล่าสุดเลยชนะน็อกยกสามเออร์ดอนวีนัมมวยไทยสิบแปดกุมภาพันธ์หกหกในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนจอมบักโจ้โคราชครับมวยสุราษฎร์ธานียี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยเป็นเจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีราชดำเนินนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีนะครับตั้งรับจับทางดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในมีขวางเด้งมีขวางหน้าดันแทงนะครับเด้งตีแข็งแกร่งเตะก้านคอดีนะครับฟอร์มกำลังสดเช่นกันครับห้าหกไฟหลังยังไม่แพ้ใครมีชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสอพระราชยี่สิบกุมภาพันธ์หกห้าที่สุราษฎร์ธานีชนะคะแนนก้องธรณีสอสมหมายยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีและล่าสุดเลยชนะคะแนนโยตะ ชิเกมูริครับสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับมุมมองทัศนะผมนะครับคู่นี้เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือคล้ายๆกันมีนอกมีในด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่หลักเหลี่ยมเชิงมวยนะครับผมมองว่าบักโจ้โคราชดีกว่าส่วนก้องศึกจะได้เปรียบในเรื่องของเบอร์มวยการผ่านมวยนะครับเจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่มามากกว่าและจะได้เปรียบในเรื่องลูกแข็งแรงครับทัศนะผมชอบไปที่ก้องศึกเสี่ยวุฒิชิปปิ้งจะเป็นฝ่ายป้องกันแชมป์เอาชนะจอมบักโจ้โคราชไปได้ครับ